ทุกคนครับวันนี้จะมาเทสปั้มจุ่มนะครับผมลองดูว่าน้ำจะออกเยอะไหมนะครับ นี่นะครับ ปั้มจุ่มไว้ข้างล่างแล้ว นี่นะครับผม มา ท่อนี่นะครับ ท่อ2ที่จริงท่อออก3นิ้วนะครับแต่ว่าผมทดเหลือ2นิ้ว นี่นะครับ ก็มาดูน้ำนะครับ โอ้โห น้ำออกเต็มท่อเลยนะครับ ดูสิครับ นี่นะครับ ไล่ดูกันอีกทีนะครับ ปั้มจุ่มนะครับ นะครับ นะครับ เลย ชัดๆไปเลย